สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงกัน ค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราจะเปิดกล่องนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะมี M16 มีชุด มีทรงผม มีกล้วยอยู่ข้างบนด้วยนะคะ นี่ หมวกสวยมากเลยนะคะทุกคน หมวกสีม่วง นี่กระเป๋า โอ้โห กระเป๋านะคะ ค่ะ พร้อมแล้ว เปิดกันเลยนะคะ 10 กล่องแรก ไป เฮ้ย เฮ้ย material อ้าย my god เฮ้ย ทุกคน คุ้มนะเนี่ย เฮ้ย กล่องแรกก็คือดวงมาแล้วนะคะวันนี้ ต่อไป ยาวๆเลยค่ะ ข้าม เฮ้ย เฮ้ย สเปรย์ เฮ้ย กล่องที่2ผ่านไป ต่อไปเลยค่ะ กล่องนี้เราจะไม่กดข้ามนะคะ เรามาดูกัน เฮ้ย ได้มีดดาบ โอเคนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ชุด ได้ชุดนี้ นี่เมื่อกี้เราได้ชุดนี้นะคะ นี่ ต่อไปเลยค่ะ ไป เฮ้ย เราได้ซ้ำนะคะทุกคน ได้ชุดซ้ำนะคะ ได้ชุดซ้ำตำแหน่งเดิมเลยเนี่ย โอเค นี่ กล่องการันตีนะคะ เรามาดูกันดีกว่า จะได้อะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เราได้ material มา2อันแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอเค เพื่อนๆคิดว่าเกลือไม่เกลือ คุ้มไม่คุ้มคะ ค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย